ไม่อยากจะอวด 80,000 ฝ่า
โอนเข้ามาเป็นเงินสดได้เลยนะ ShopBack เนี่ยมันสามารถ cover การทำงานหลาย ๆ ส่วนได้
<laughs> การจัดการกองทุน
เขาเรียกว่าการประหยัดในทุก ๆ อนู
ปกติสองคนชอบช้อปปิ้งไหมคะใครชอบช้อปปิ้งมากกว่ากัน
แหมถ้าเรื่องช้อปปิ้งบ่อยนี่ อุ้ยอย่าชี้อย่าชี้ อันนี้ก็เพิ่งซื้อถามก่อนว่าของที่ซื้อชิ้นสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่นี่
แต่เอาจริง ๆ อิสระเนี่ยอิสระไม่ค่อยช็อปจะช็อปเยอะกว่า อย่างเราเองเราก็สั่งพวกอุปกรณ์คอมบ่อย
ใช่
สั่งพวกไฟบ่อย
อืม อืมอ๋อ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 
เพราะว่าเรา stream ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดนิสัยการช็อปออนไลน์ก็จากช่วงโควิดนั่นแหละนะ
สำหรับกูอะติดนิสัยการซื้อออนไลน์มาตั้งแต่อยู่ที่อเมริกาแหละโอ้ชอบซื้อออนไลน์ตลอดเลยมันเร็วมันเร็วแล้วกลับมาก็เซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยของไทยมันก็เร็วมากแล้วเหมือนกันนะ
โอ้เพราะที่นู่นมันทุกอย่างมันสะดวกอะ
แอปที่เข้าไปบ่อยๆพิเศษก็จะเป็นช้อปปิ้งเนี่ยแหละครับ Shopee ผมชอบเข้า Shopee
Shopee
เล่นฟิตเนสฟรีที่คอนโดก็เลยหาซื้ออุปกรณ์แบบเสริมอย่างเวย์อย่างเงี้ยก็จะซื้อผ่าน
ก็
Shopee อะไรอย่างงี้
เกมนั้นเป็นช็อปออนไลน์ไหม
ก็นับสิถ้าซื้อออนไลน์อ่ะเข้าไปใน Shopee แบบอย่างพวกเกมเก่าๆ
อือฮึ
นะ แผ่นเก่าๆบางทีมันเราไปหาตามร้านเดี๋ยวนี้ร้านก็หายากแล้วเราเข้าออนไลน์มันง่ายกว่าจริงๆเราก็นอนอยู่บ้านรอสบาย
ทำอาหารกันด้วยใช่ไหมคะชอบทำไหมเอ่ย
ใช่ครับ
จอร์จนี่ทำอาหารทำรายการเลยดีกว่าครับ <laughs> ทำรายการอาหารเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ครับชอบทำอาหารครับชอบทำอาหารเนี่ยเด็กๆเป็นคนชอบกินครับที่อ้วนนี่ก็เพราะว่าลงทุนไปเยอะครับ
มีเมนูแบบพิสดารหรือว่าแปลกที่สุดที่พี่จอยเคยทำแบบนี้
ครับเมนูที่ทำแล้วพิสดารที่สุดใช่ไหมครับ คาโบนาร่าฟันคุดมึง ก่อนที่ไอ้นี่เขาจะไปเรียนต่ออเมริกาครับเขาไปผ่าฟันคุดมันจะได้เคลียร์ไปไงเพราะว่าไปผ่าฟันคุดที่นู่นมันแพง
ใช่
ก็เลยผ่าฟันคุดที่นี่แล้วทีนี้ผ่าเสร็จปุ๊บอีกไม่กี่วันมีคิวถ่าย cooking อ่ะทำคาโบนาร่าในรายการพอดีไอ้นี่ก็เอาเก็บฟันคุดมา
เอาเลย ฟันคุดไว้
มันจะโยนใส่หม้อต้ม
จริงๆก็ใส่ไปแล้วแหละ <laughs> ใส่ไปแล้วแหละเราก็เปลี่ยนน้ำต้มใหม่
โชคดีกูแม่งไม่ได้ทำร้านอาหาร
มันไม่เป็นไรหรอกมันก็ต้มอ่ะนึกออกป่ะฟัน
มันไม่เป็นไรหรอกมันฟันมึงนี่
เหงือกเพื่อนกับเนื้อวัวอันไหนมันสะอาดกว่า
เนื้อวัวดิ
ซื้อเยอะๆอย่างนี้มีแบบทริคหรือเคล็ดลับการซื้อไหมคะ
มีครับเวลาเราหาเนี่ยเราเทียบราคาแต่ละนอกจากเทียบราคาแต่ละร้านแล้วนะฮะเข้าไปแอปเลยครับแอป ShopBack มันจะมีโปรเลยว่าแอปนี้ร่วมรายการแล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนลด
เราได้ profit กลับมาเนี่ยโอเคมันอาจจะดูเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราช็อปบ่อยใช่ไหมพอเราช็อปบ่อยเล็กๆน้อยๆมันก็รวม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 กันแล้วมันก็เกิดเป็นก้อนเงินขึ้นมาได้นะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ อืม
เข้า ShopBack ก่อนเลยก็ได้
อืม
พอเข้า ShopBack ก่อนแล้วค่อยตามไปว่าเฮ้ยเขาผูกอยู่กับเอเจนซี่ไหนบ้าง
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ไปตามที่เอเจนซี่นั้นเลยทีเนี้ยมันจะง่ายขึ้น
อืม
ได้ cashback คืน 100% แน่ๆ
ไม่อยากจะอวด
<laughs> แล้วบอกช็อปน้อย
นี่ครับ 80,000 ฝ่า
<laughs> อันเนี้ยโอนเข้ามาเป็นเงินสดได้เลยนะ
สำหรับคนที่ใช้แอปนี้อยู่แล้วก่อนละกันก็อย่าลืมใช้มันนะครับอย่าลืมมองมันเอามันตั้งไว้หน้าสกรีนแรกนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมใช้มัน
อืม อือฮึ อือฮึ
อันนี้จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่แบบยังเพิ่งเริ่มใช้แรกๆเนอะและสำหรับคนที่ใช้แล้วอีกเช่นกันครับแนะนำเพื่อนต่อเพราะคุณจะได้ cashback ค่าแนะนำ
อืมอืมอืม
อย่างที่อิสระทำใครจะซื้อตู้เย็นใครจะซื้ออุปกรณ์ไอทีมาเดี๋ยวซื้อให้
อืม ทีวีตู้เย็นได้หมดเลยใช่
<laughs> เสนอตัว ทันทีเดี๋ยวซื้อให้จ้ะเดี๋ยวอิสระจองให้
ใช่ อืม
ฮะเราก็ถือว่าได้ค่าแรงแต่ละอันเปอร์เซ็นต์มันไม่เท่ากันไงถ้าเราก็เล็งอันไหนที่เปอร์เซ็นต์เยอะๆแล้วก็ลุกหนักหน่อย
อืม อือฮึ อือฮึ
<laughs>
<laughs> เราเห็นเหรียญ5บาทตกอยู่อะบางทีอะหลายๆคนจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร
อืม
แต่ลองเปลี่ยนเหรียญ5บาทอะเป็นแบงค์500อะ
<laughs>
key ที่อยากจะบอกคือเรื่องของการที่เรา attention กับมันอะว่าจริงๆแล้วอะพอผลรวมอะบวกกันเยอะๆเยอะๆเยอะๆอะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะละเลย
แนะนำครับแนะนำ
ไม่ยากครับลองดูครับ ShopBack ครับ
ใช้ก่อน อย่าลืมแนะนำเพื่อนเลย <laughs> เราจะและใช้ก่อนได้ก่อนนะ
ใช่ อืม